ถนอมรหัสชีวิตรุ่นที่ 30
Tepuk tangan semua besok.
เย่นะชื่อรุ่นนี้ชื่ออะไรเนี่ย
Besok ya, besok.
30ยังเกี่ยว
一、二、三，play play play play, OK
แล้วเราก็ เย่ อ่ะ
play，一二三。
ถนอมรหัสชีวิต 19101 รุ่นที่ 30 เย้
สมตัง
ชื่ออะไรรุ่นนี้ชื่ออะไรพระอาจารย์
ตั้งชื่อให้หลวงพ่อตั้งชื่อ
มีแต่พระมีแต่ชีมีแต่คนปฏิบัติธรรม
รวยรุ่งโรจน์
ว้าวรุ่งรวยรุ่งโรจน์
รุ่งรวยว่ะ
รวยรุ่งโรจน์
รุ่งโรจน์
รุ่นรวยรุ่น
รุ่นรวยรุ่ง
รวยรุ่งโรจน์
รวยรุ่งโรจน์
3 3 2 1
รุ่นรวยรุ่งโรจน์
เย้
เอามาเอาให้เต็มเต็มเดี๋ยวให้เต็มอ่ะ3
รหัสชีวิตก่อน
3
3 2 1ถนอมรหัสชีวิต19101 รุ่นรวยรุ่งโรจน์รุ่นที่ 30 เย้
อ้าวขอคนที่รับไปประกาศ
ต่อไป
ชื่อใครก่อน
จบแล้ว
<laughs>